ดิฉันบริหารธุรกิจนะคะใช้เงินลงทุนมากกว่า15ล้าน อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ แค่บริหารยังไงให้คืนทุนนะคะยังต้องใช้เวลาหลายปีเลย แล้วกับธุรกิจ Unilever นี่แหละค่ะ ดิฉันมาทำ2สัปดาห์ ดิฉันได้คืนทุนแล้วว่า600บาทอะค่ะก็คืนแล้ว เงินที่ดิฉันเสียไปทำให้ดิฉันสวยขึ้นขนาดเนี้ย ดิฉันก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ทำให้ดิฉันมองว่าธุรกิจเนี้ย มันช่างไม่มีความเสี่ยงเอาซะเลยอะค่ะ ดิฉันก็ทำต่อไปค่ะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านไป1เดือนค่ะยังเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง1เดือนผ่านไปดิฉันมีรายได้ 26,600 บาท ทำให้ดิฉันมองเห็นนะคะ ว่า รายได้เนี่ยมันเป็นรายได้ก้าวกระโดด ดิฉันเพิ่งพูดไปว่า บริหารยังไงให้ได้ทุนคืนยังใช้เวลาหลายปีแต่ธุรกิจนี้ทำไปพัฒนาตัวเองไปอะค่ะ ดิฉันยังมีรายได้มากกว่า3เท่า จากเดือนแรก แล้วพอทำไปเรื่อยๆค่ะอีก3เดือนดิฉันมีรายได้เพิ่มเป็น6เท่าจากเดือนแรกคือเกือบ 35,000 บาทนะคะ ทำให้ดิฉันเห็นค่ะว่าธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจอนาคตของดิฉันนะคะธุรกิจบริหารดิฉันยังบริหารอยู่แต่ธุรกิจนี้ค่ะจะเป็นธุรกิจที่ เป็นธุรกิจแห่งอนาคตที่ดิฉันจะดำเนินธุรกิจนี้ต่อไปนะคะ และตลอดระยะเวลา1ปีค่ะ ดิฉันก็ได้พัฒนาค่ะแล้วก็นำพาทีมงานนะคะให้ประสบความสำเร็จปรับตำแหน่งแล้วมีรายได้เพิ่มหลายรหัสนะคะ แล้วดิฉันเนี่ยยังพิชิตนะคะท่องเที่ยวนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฟรีแบบ VIP อะค่ะเพราะโดยปกติดิฉันเที่ยวเนี่ยแทบจะตลอดปีแต่เสียเงินเยอะมาก แล้วถ้าเกิดดิฉันได้เที่ยวนะคะแค่ทริปแรกดิฉันก็ประทับใจมากค่ะโรงแรมระดับ5ดาวพักผ่อนอย่างดีอาหารอย่างดีทุกอย่าง VIP หมด นะคะแถมไม่เสียตังค์ คุ้มมากค่ะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันอยากจะฝากทุกท่าน ทุกท่านอาจจะเห็นว่าธุรกิจเครือข่าย คนไม่มีอะไรจะทำอะค่ะแล้วถึงมาทำแต่ดิฉันไม่ได้มองแบบนั้นค่ะ เพราะดิฉันเลือกที่จะทำดิฉันเลือกบริษัท Unilever ดิฉันเลือก เพราะความยิ่งใหญ่และมั่นคงของ Unilever นะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นคู่ค้ากับบริษัท Unilever วันนี้ดิฉันทำได้ทุกท่านในห้องนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ